สินค้ากำลังขึ้นมา
เบิ่งผู้สาวเบิ่งผู้สาวสิเท่
สินค้ากำลังขึ้นมาผู้บ่าว โอ้ยอึ่งหวาย
มันอึ้งตาย
อึ่งหวาย มันเหย้าตัวนี้ อึ่งหวาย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  กำลังขึ้นมา วันนี้มีแต่อึ่งหวายเนาะ อึ่งหวายคือหลายแท้เนาะ
อ้าวเพิ่นบ่ได้เอาอันนี้ใส่ บ่ได้เอาทรายใส่
ทรายบ่ใส่ ทรายบ่ใส่
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่อึ่งเผากำลังไข่นี่ไข่แล้ว
อุ้ยไข่
ตัวนี้ไข่แล้ว
ไข่แม่ไข่ค่ะ ตัวนี้เขาตัวนี้เนาะ รับประกันว่าไข่
ไข่อยู่บ่นี่
ไข่แม่ไข่ตัวนี้ไข่
เออไข่อยู่
เพิ่นคัดมาแล้วครับเพิ่นคัดมาแล้ว คัดมาเรียบร้อยแล้ว
จ้ะ นี่ไงมีเค้กเขียวนะคะมาเด้แม่อึ้งอันนี้ก็มีเด้นะคะ
กระจายกัน
ไปแล้วแม่เอาแม่จะไปซื้อ นึกว่ามาแล้วสิเด้
ว้าย จักตัวใดของมึงจักเทตัวใด
ประกาศเทยามบ่ถือเนาะ ยามบ่ถือของเจ้าของคือว่าหั่นล่ะ
มันมีไข่ค่ะปนไข่ จ้ะมันยังหลายบ่นี่
ท่าประชุมท่าประชุม
นี่ตัวไข่ค่ะ
นี่คือกินตัวมันตายออกบ่
แม่
ต้นอะไรก็ไว้
ไว้คือกันนี่แม่เขาเลือกไข่ได้ค่ะโล200
เริ่มไข่แล้วอึ่งเริ่มไข่แล้ว
ไข่ออกแล้ว
นี่เด้ เพราะว่าตัวนี้มันบ่ได้คัดไข่ มีตัวเลือก
โอ้ยของเราหลายเนาะ ทางไทยบ่มีดอก เขากินดับเบิด
ฝนก็สิลงมาบัดนี้เอ้า ฝนจะลงพอฝน
ปล่อยเพิ่น
มาผู้เดียวมาผู้เดียวเอาลูกมานำ
เอาลูกมานำลูกบ่ได้ขายเครื่องแล้วค่ะ
ลูก
บ่ได้ขายเลย
ลูกเป็นเบ้าหรอบ่
ยังไงจะได้ถาม
โอ้
รอได้พอลูกก็ได้
เดี๋ยวเอาได้ไป
หลายหลายหลาย แม่น
ถ้าเขาบอกเขาออกเลย
อืม พ่อค้าขายอึ่ง จมูกโด่งพี่น้อง หนุ่มฝั่งซ้าย จมูกโด่ง มันตายติเนี่ย
แม่นครับ
ถ้าเราอยู่บ้านบ่เอาดินใส่ไว้เนาะ มันก็ตายแหละ
ใส่ก็ตาย
บ่
มันอันไหนมันทับกัน
บ่ มันทับกัน มันมุดออกบ่ได้ ครับ ขอบคุณเพื่อนๆ ที่เข้ามาติดตามเด้อ กดติดตามนะครับ ผมขอฝากเนื้อฝากตัวในช่องใหม่ๆ กำลังหัดถ่าย อาจสิภาพบ่นิ่ง ภาพหวั่นไหว ต้องขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ นี่เป็นตลาดลานดอกจาน อำเภอเขมราฐ มีอาหารป่าหลายหลากครับผม อยากให้ถ่ายอิหยังก็บอกเด้อครับเด้อ ให้ส่องภาพหยัง ภาพกบ ภาพเขียด ภาพแมงแคง ภาพกะปอม หรือว่าภาพจักจั่น ไข่มดแดง แม่เป้ง น้ำผึ้ง ปลาโขง อึ่งยาง อึ่งเผา กบเขียด มีทุกอย่าง อาหารการกินแบบพื้นบ้านเฮา และเป็นสินค้าพี่น้องสองฝั่งไทยลาว ขอบคุณนะครับเพื่อนๆ เด้อ ขอบคุณครับผม